สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มั่นหน้ารีวิว อี พี แปด นะคะ ก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวในเมลเบิร์นเหมือนเคย
ใช่
แต่ว่า
ไปที่ไหนคะวันนี้พี่มะปราง
วันนี้เราก็จะพาไปร้านกาแฟนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบเอาจริงแล้วเนอะเราอยากนั่งกิน
อืม เออเนี่ย
จริง
ถามอะไรหน่อยมะปรางรู้ไหมว่าทำไมเขาบอกว่าถ้ามาเมลเบิร์นแล้วไม่ได้กินกาแฟที่เมลเบิร์นเหมือนเรามาไม่ถึงเมลเบิร์นเพราะอะไร
ได้ค่ะ จริงน้องก็ฟังมานานแล้วว่าแบบตั้งแต่ก่อนมาแล้วว่าถ้ามาเมลเบิร์นเนี่ยจะต้องกินกาแฟใช่ไหมคะทีเนี้ยหนูก็เลยไปดูว่ามันเพราะอะไรแต่ก็แค่บางส่วนก็เลยไปดูมาว่าเขาบอกว่าชาวอิตาลีนะคะที่อพยพมาที่นี่นะคะเขาก็เหมือนเขามีเมล็ดกาแฟของเขามาพร้อมกับเครื่องเป็นเครื่องเขาเรียกว่าบาร์เอสเปรสโซ่นะคะเอามาที่นี่แล้วก็เหมือนกับเอามาเผยแพร่ซึ่งแต่ก่อนคนที่เนี่ยก็จะมีพวกชาวโบฮีเมียนเอา
ใช่ใช่ อ่า อืม อ่าโอเค
something อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะแบบว่ากินบาร์นมกันซะส่วนใหญ่เขาก็เหมือนตกใจแบบว่าอุ๊ยอันนี้คืออะไร
อ่าโอเค ใช่ใช่ใช่ อืม
อร่อยไงแม่ก็ติดใจจนถึงทุกวันนี้แล้วเขาก็เลยแบบเมลเบิร์นก็เลยเหมือนว่าเออเนี่ยน่าจะเป็นจุดขายก็เลยคิดค้นแล้วก็ตอนเนี้ยเขาก็มีเป็นเหมือนไร่กาแฟค่ะที่โด่งดังที่สุดจะอยู่รัฐควีนแลนด์นะคะอันนี้ถ้าใครมาควรจะไปเยี่ยมชมอืม
อร่อยใช่ไหม ใช่ อ๋อ โอเค ใช่ ซึ่ง
จริงค่ะแม่
ถ้าสังเกตก็คือคาเฟ่ที่เนี่ยจะเยอะมากแล้วช่วงล็อกดาวน์ใช่ไหมร้านคาเฟ่ก็ยังแบบว่าสามารถซื้อแล้วก็ take away แล้วก็เหมือนยืนกินข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ซึ่งเด็กนั่กเรียนนักศึกษาที่มาเรียนที่เนี่ยก็มีอีกหนึ่งอาชีพคือเป็นบาริสต้านั่นเองซึ่งน่าสนใจมากๆเลยค่ะน้องๆอืมใช่
จริงค่ะแล้วก็ วันนี้เราก็เลยจะพาเพื่อนๆไปร้านกาแฟที่แบบเอาสักสามร้านเด็ดๆในซีบีดี
สามร้านดีกว่าอ่าโอเค
เพราะว่าเราอะเอาจริงแล้วว่ากฎก็คือต้องใส่แมสอันนี้
ใช่
เราเป็นที่นั่งที่สามารถถอดแมสได้นะคะ
ใช่
แล้วก็คือห้ามออกนอกเหมือนแบบห้ามออกนอกบ้านเกินห้ากิโลเมตรใช่ไหมที่นี่ห้ามใช่ถูกเราก็เลยจะพาไปร้านที่แบบล็อกดาวน์ก็ยังป๊อป
ใช่ใช่ห้ามไปไกลเกินห้ากิโลใช่ ใช่
งงตรงนี้แม
ล็อกดาวน์แต่คือว่าเด็กๆน้องๆเนี่ยแบบออกมาซื้อกาแฟเยอะมากคือซื้อแบบ
่
take away แล้วก็เป็นพวกเอ่อเบเกอรี่เป็นวาฟเฟิลแบบอร่อยมากคือใครมาก็ต้องมาซื้อร้านนี้จะมาซื้อแค่กาแฟอย่างเดียวไม่ได้เลยใช่
จริง ไม่ได้เลยใช่ค่ะแม่เราก็เลยอยากจะไปพิสูจน์สักสามร้านที่ว่าแบบเด็กส่วนใหญ่ที่นี่โหวตมาแล้วว่าแบบอืมต้องไปนะคะพี่เอมมี
ใช่ ว่า ไปดูซิ ใช่ว่า ไปปุ๊บ่เนี่ย
ใช่คุณแม่ต้องไปโดนใช่
วัยรุ่นเยอะมากวัยรุ่นเยอะใช่
ก็เลยจะพาไปนะคะไปค่ะเราจะไปที่ร้านแรกกันเลยนะคะร้านนี้แบบเขาว่าดูน่ารักกุ๊กกิ๊กใช่ไหมคุณแม่
โอเค ใช่น่ารักกรุบกริบเคยไป่นั่ง
ใช อุ้ยขึ้นมานั่งด้วย
อ่าไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าจะเป็นเอ่อ green tea ก็คืออร่อยมากๆ เป็นแบบว่าชาเขียวเข้มข้นอ่ะ
อ่า
กินตอนเนี้ยถ้าซื้อกินตอนเย็นใช่ไหมกินห้าโมงเย็นนอนอีกทีตีสามคิดดูมันเข้มข้นขนาดไหนคะน้องๆเออ
โอ้ย ถุงก็แบบ เข้มข้นจริงๆพาไปดูเลยค่ะไปเลยค่ะ
ใช่ ไปค่ะ
เย้ถึงแล้วนะคะร้านแรก
ชื่อร้านว่า Bread Mono นะคะ ซึ่งร้านนี้ก็มาทานบ่อยมากๆเลยนะคะ ร้านนี้ก็มีขนมปังแล้วก็มีกาแฟด้วย ติดใจก็คือวาฟเฟิลอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองมาชิมกันได้ ร้านนี้จะเปิดทำการทุกวันนะคะ จันทร์ถึงวันอาทิตย์ แต่ว่าจะเปิดแบบว่าเวลาไม่ตรงกันนะคะ
อืมร้านสไตล์ญี่ปุ่นมินิมอลมากเนาะแม่เนาะ
ใช่มินิมอลมากแต่แบบเหมือนพนักงานข้างในก็รวมหลากหลายเชื้อชาติอยู่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็น Korea นะคะ
อ่าแล้วร้านนี้ดูป๊อปมากเลยนะคะแม่ คือแบบโหยคนต่อคิวเยอะมากขนาดล็อกดาวน์นะเนี่ยว่าไป
<laughs> ใช่
โอเคเดี๋ยวรอดูขนมเนาะคุณแม่ว่าจะยังไง
คนเยอะ ใช่ ขนมอร่อย
เย้มาถึงแล้วนะคะที่ร้าน Source Coffee Roaster นะคะ
ใช
คือ่ร้านนี้เขามีหลายคนใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ย เขาก็เลย มาเปิดที่ ซี บี ดี นะคะแล้วทีเนี้ยร้านนี้เขาก็ popular เกี่ยวกับกาแฟคั่วเองของเหมือนมีโรงคั่วของตัวเองนะคะ แล้วเจ้าของนะคะเขาก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นแชมป์บาริสต้าเลยยังไงนะคะ
อือฮึ โอ้โห
วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนนะคะไปชิมว่าร้านเขามันเด็ดแค่ไหนไป
มันเด็ดแค่ไหน โอเคค่ะ ไป
ทุกคนจะต้องเช็คอินตรงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้มันช่วงโควิดอะเนาะ
ใช่ เช็คอินก่อนโอเค เออ ใช่
ใช่ทีเนี้ยเราจะถามพนักงานเขาว่า กาแฟที่เขาจะ recommend เราเนี่ยมันคืออะไรยังไง
อืม โอเค ได้
Um, so what do you guys drink? Do you drink milk coffee or black coffee? Up to you.
Maybe milk coffee please.
Milk coffee? Oh, I recommend just maybe just like I recommend flat white. It's uh, seasonal. It's really nice.
Ah, maybe flat white please.
Flat white, yeah, of course. That's just our
Yeah, thank you.
um small size.
Yeah, please.
And your name, sorry?
Um, Bella,
Bella?
thank you.
Thanks, Bella.
โอเค ถึงกันแล้วนะคะ ร้านที่สามนั่นเอง ชื่อร้านว่า Hot Top นะคะ ซึ่งร้านนี้ก็อยู่ใน ซี บี ดี นะคะ อยู่ในเอ่อโซนที่แบบนักนักนักเรียนนักศึกษาก็อยู่ในในโซนนี้นะคะ ใกล้ๆ ร้านนี้จะดังเรื่อง coffee นะคะ แล้วก็มีโดนัทด้วยที่อร่อยมากๆ ซึ่งอยากให้เพื่อนๆนะคะ เข้ามาดูกัน เข้ามาลองชิมกันนะคะ ว่าอร่อยจริงไหม เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับร้านกาแฟร้านสุดท้ายนะคะ ที่ ที่บอกว่าถูกและดีมีที่ไหนก็คือที่นี่เลยค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะคะ
Ta-da!
ที่ไทยก็มีใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่ากาแฟที่เนี่ยถูกและดียังไง แต่เราตอนนี้ต้องสวมบทบทบาทเป็นบาริสต้าก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่ากาแฟที่เนี่ยถูกและดีเป็นยังไง มันก็จะมีหลายราคานะคะหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญเคเดี๋ยวทำให้ดูค่ะ แล้วเดี๋ยวสักพักก็จะมีนมออกมาให้เรานะคะแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองอีกแล้วค่ะสวมบทเป็นบาริสต้าเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแก้วฝาครอบพลาสติกเนาะ
ใช่ แต่นี้เขาไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะคะเขาม
ใช่มี hot คาปูชิโน่ด้วยนะคะ
ี ใช่ แล้วก็มี hot chocolate list ด้วยนะคะ
เสร็จแล้ว ฝาอ่ะคาปูชิโน่อย่าลืมนะคะ
ไอช็อกโกแลตเนี่ยค่ะช็อกโกแลต
เดี๋ยวใส่นิดนึง
โอ
โอ้
้เป๊ะปังปุริเย่ค่ะแม
เปปังปูริ่เย่วันนี้เป็นบาริสต้าค่ะ
ไปค่ะ จ่ายเงินค่ะเอ๊ะแล้วเราก็จะสอนวิธีจ่ายเงินนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ปกติที่นี่เขาก็รับเงินสดนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้เป็นบัตร tap นะคะ แล้วก็รอต่อคิวนะคะ
เดี๋ยวหาบัตรโอนมาตรงนี้
คือเมื่อกี้จะเมาอะไรเพื่อนฟังก่อน คือเราไปธนาคารใช
เพื่อนหน้าตื่นเต้นดูสีห่น้าซีดหมดเลย
คือระหว่างที่เราซื้อกาแฟแล้วเราก็ต้องไปธนาคารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
สังเกตได้จากสีลิปว่าหน้าซีดมากต้องมาเติมลิป
<laughs> แล้วก็เจอแบบเขาไม่ได้เป็น homeless เนาะแม่เนาะเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ
ใช่เขาไม่ได้เป็น homeless หรอก
แต่เขาไม่ใส่แมสค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เหมือนกับรอคิวเพื่อจะฝากเงินหรือทำอะไรไม่รู้
เขาไม่ใส่แมสใช่
something แล้วเขาก็แบบเหมือนเขาด่ากันแล้วเขาก็อาละวาดแบบน่ากลัวเนาะแม่เนาะ
ใช่ เออใช่เหมือนแบบ
อาจจะแบบ
emotion ไม่ได้อะเหมือนอารมณ์เขาไม่ได้แล้วนะตอนนั้นเขาก็โวยวายอยู่กลางเอ่อ
เอ อ จริงสติเขาแบบ
คอมมอนเวลอะค่ะธนาคารอะเอออีนี่ก็ไปยืนรออยู่ข้างหน้ารอน้องมาป้างทำธุรกิจทางการเงิน
<laughs> จริงแล้วก็แบบ
รอแล้วแบบอยู่ดีๆเอ้าใครตะโกนอะไรออกมาจากในแบงค์เนาะจนเจ้าหน้าที่ต้องออกมาต้องมาเดินแบบบอกว่าคุณช่วยเช็คอินแล้วเข้าไปนั่งข้างในได้ไหมเพราะมันอันตรายมากแล้วเขาก็ทำลายข้าวของเขวี้ยงเหล็กเขวี้ยงอะไรคือแบบ
จริง อันตรายมาก อืมอันตรายมากจริงค่ะ
น่ากลัวมากอะตะโกนลั่นเลยเมื่อกี้
เนาะรู้สึกแบบว่าวิเราอยู่ในสงครามแม่เราต้องหลบ
เหมือนอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่ายังไม่เกิดนะอย่านะอืม
อะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมากค่ะแล้วแล้วพี่ security อ่ะเขาก็แก่มากแล้วเขาก็เหมือนแบบ
แก่มากแล้ว
ไม่สามารถจะ protect เราได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ยิ่งกลัวกันเนาะเราก็ยิ่งกลัว
ใช่เขาก็เลยให้ลูกค้าเออเช็คอินแล้วก็เข้าไปนั่งข้างในอ่ะนั่งรอข้างในใช่
จริงค่ะ emotion นี่แบบมัน
น่ากลัวมากๆเลยอยู่ที่นี่ต้องระวังตัวด้วยเนาะแบบ
อืมน่ากลัวจริงๆ จริงต้องแบบมองซ้ายมองขวาอย่าเล่นโทรศัพท์อะไรเยอะพยายามแบบ
พวกอย่างเงี้ยเขามีเขามีแบบ ใช่มีปัญหาทางอารมณ์แล้วมันอันตรายถ้าเราเดินแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่อย่างเงี้ยอาจจะแบบเจ็บตัวได้อะเมื่อกี้
ใช่ ใช่ ถูก จริงแล้วเราก็ไม่รู้กฎหมายที่นี่ว่าแบบเขาจะแบบเขาก็ปกป้องคุ้มครองคนของเขาในระดับหนึ่ง
เรา ใช่แต่เราไม่สามารถไปตีอะไรเขาได้นะห้าม
ใช่ไม่ได้นะคะ
เราต้องเลี่ยงอย่างเดียว
ใช่เหมือนเขาสติอะเนาะ
ถึงเราจะบอกว่าเรา protect myself ก็ไม่ได้ ห้ามตีห้ามต่อยกันเด็ดขาดเลยไม่ได้เลยอืม
ไม่ได้เลยต้องดูแลตัวเองดีๆ
แล้วเราเป็น national ด้วยเนาะ
ใช่กลับเข้าเรื่องเลยค่ะแม่
student เออโอเค
ก็คือ กาแฟอ้อมไปไกลทีเดียวกลับเข้ามา
ออม ออมโลก
ในเมลเบิร์นก็คือกาแฟที่เราไป test มาสามร้านนะคะ
ใช่ พี่มาปังว่าร้านแรกเป็นยังไง ร้านแรกคือ Little Root
ร้านแรกเลย คือบรรยากาศดีถ้ายิ่ง่เปิดแบบเปิดเมืองให้เราเข้าไปนั่งกินนี่คือแบบคุณเลิศคุณแม
Break Mono ใช ใช่ อื่ ม จะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบนักเรียนนักศึกษามาเยอะเพราะว่าวาฟเฟิลอร่อย แล้วก็มีหลายหน้ามากๆ เดี๋ยวให้พี่มะปางขึ้นให้ดูเนาะว่ามันมีห้น้าอะไรบ้างอร่อยจริงๆอืม
ได ค่ะแล้ว อร่อยจริงๆแล้วคือแบบว่าที่เรา test ก็คือเป็นทรัฟเฟิลเนาะเจ้เป็น
ใช่ เป็น honey เออ waffle honey honey แล้วก็มี่ชีสข้างบนมีเนยอืมอร่อยอร่อย
วาเฟิลวาเฟิลอืมวาฟเฟิล ใช อืมคือเด็ดค่ะแล้วกาแฟโอเคไหมคะพอพี่คุณไม่เขาชิม
เด็ดมาก กาแฟร้านนี้อ่ากินมาสามร้านเราเป็นคนทานกาแฟที่ค่อนข้างจะ strong นิดนึงเนาะร้านแรกเป็นร้านที่กาแฟเข้มข้น
อื
นุ่มดีกินแล้วแบบจากหน้าที่ไม่เซ็ตตัวตอนเช้าตอนนี้เริ่มเซ็ตตัวเพราะได้คาเฟอีนเข้าไปนะคะใช่ส่วนร้านที่สองชื่อร้านอะไรนะเวอร์เซ็นทรัล
ม ใช่ค่ะร้านนั้นเขาจะแบบกาแฟเขาจะแบบเหมือนมินเป็นเป็น flat white อะนะคะก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเอสเปรสโซ่ผสมกับนมอะนะคะก็
เออใช่เรียกเป็น flat white มันจะมีนมเยอะ อืมอืม
ถือว่าคนที่ไม่ได้กินแบบกาแฟเข้มเหมือนพี่เอมมี่อะค่ะมันก็จะแบบโอเคได้อยู่มันก็จะเป็นนมนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม ใช่
ส่วนร้านที่สามค่ะพี่เม่
ร้านที่สามชื่อร้านว่า
ช็อต ช็อต something เดี๋ยว
Short something เออเดี๋ยวขึ้นให้ดูลืมตรงนั้นอยู่ติดกับเมลเบิร์นเซ็นทรัลเหมือนกันเออฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวไปลงค่ะเดี๋ยวไปลง
opposite ร้านนั้นค่อนข้างนมเยอะเกินไปแต่สำหรับคนแต่มันมีความกลมกล่อมของกาแฟนะ
อื ม อ่า
มันพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้รสชาตินมก่อนแล้วกาแฟตามมาทีหลังแต่ว่ามันรวมๆแล้วมันกลมกล่อมคือ
อืม
taste แต่ละคนมันต่างกันเนาะแต่ว่า
อืม
ถ้าทานในระดับเราเลเวลแบบ medium ก็ร้านนี้โอเคเลยถือว่าโอเคแล้วก็โดนัทน่าทานมากๆมันจะมีอยู่อันนึงที่เราอยากทานเดี๋ยวเราต้องกลับต้องกลับไปลองรอบหน้า
จริงค่ะ ใช่
ดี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 
คือแบบว่า ถือว่าสามร้านเนี้ยเป็นร้านที่โด่งดังเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ของ
ใช
ซีบี
่
ดี นะคะ
ใช่ใครไปก็แบบ
ใช่
เฮ้ยเนี่ยไปสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องไป
ต้องไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าโอกาสเปิดเมืองในปีหน้าหรือ่ว่าก็หวังให้มันเปิดเมืองเร็วๆนะคะ
ใช เนาะน้องๆนักศึกษาจะได้กลับเข้ามาแล้วแบบอยากให้มาแบบ
ใช่จะได้เอ่อมาเที่ยวมาอะไรกัน
ใช่มาลองได้ลองประสบการณ์เออว่าการใช้ชีวิตที่นี่มันเป็นยังไงแล้วมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย่ใช่
อืม ใช ก็ได้มาลองคาเฟ่นะคะ อันนั้นก็คงจะเปิดให้นั่งทานได้แล้ว
ใช่
ก็คงเป็น feel หนึ่งไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ได้อินได้เนาะ อืม
ก็โอเคค่ะวันนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าสมมติว่าคนอยากมีแบบเหมือนกับอยากทานกาแฟแต่ว่าแบบว่าไม่ได้แบบไปคาเฟ่แบบนั้นไม่มีเวลาอยากจะแค่เดินผ่านก็เซเว่นอีเลฟเว่นก็เป็นตอบโจทย์ดอนเดียเท่านั้น
อยากให้ ใช่ ใช่ เซเว่นอีเลเว่นใช่ถูกและดีรวดเร็วบางครั้งเวลาไปทำงานอะลง train station ใช่ไหมเราก็เข้าเลยรีบมากเพราะว่าไม่ได้มีเวลาแบบไปยืนรอคิวนานๆเราต้องเข้างานแล้วเราก็เลยเออเซเว่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่บางทีรีบ อืม จริงจริงคุณแม่ เซเว่นก็ได้คาเฟอีนก็เข้าจุดนี้เหมือนกัน
ใช่ก็เข้าเซเว่นง่ายสะดวกแล้วก็ยังพอได้แหละในวันนั้นอะที่เราทำงานอะอืม
ใช
อืม่ก็โอเคราคาก็นะ
ก็ เลิศค่ะ
เลิศเนาะโอเค
ก็โอเควันนี้ก็จบคลิปนะคะในวันที่อากาศดี
อืม